และวันนี้นะคะ เปรี้ยวมาพร้อมกับ Mazda สอง เครื่องยนต์ดีเซลที่สุดของความประหยัดน้ำมัน จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะคะ วันนี้เปรี้ยวมาพร้อมกับเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดห้า SKYACTIV XD Sport High Gear Auto ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันพร้อมกันกับเปรี้ยวเลยค่ะ มาเริ่มดูกันที่ส่วนแรกนะคะ จะเป็นส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำสลับกับโครเมียม เพิ่มความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ถัดมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ล้อตัวนี้จะเป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้าง กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของมือจับกันบ้าง ตัวนี้นะคะจะมีปุ่มสีดำอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราพกกุญแจที่อยู่กับตัว หรือว่ากุญแจอยู่ในรัศมีรอบๆคันนะคะ ก็เราสามารถกดปุ่มสีดำหนึ่งครั้งเพื่อล็อกและกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปิดประตูได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าระบบ Smart Entry นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังรถกันต่อค่ะ ค่ะ เรามาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ถือได้ว่ากว้างขวางมากนะคะ สามารถเก็บของเก็บกระเป๋าเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระเก็บกระเป๋าเวลาเราเดินทางอย่างนี้ได้ได้ดีเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้กันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียง ปรับเสียง รับสายวางสาย และก็ยังมาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ อยู่ทางด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ไปดูในส่วนของแอร์กันบ้างนะคะ แอร์ตัวนี้จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ใช้งานง่ายสะดวกนะคะ ตัวนี้นะคะมาในเกียร์ออโต้ ไปดูกันที่ชุดเครื่องเสียงกันบ้างนะคะ ชุดเครื่องเสียงตัวนี้จะเป็นชุดเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี Bluetooth นะคะ และก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสลับกับสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ทันสมัยนะคะ ที่สำคัญก็คือรักษาง่ายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังราคาและโปรโมชั่นของเจ้าคันนี้กันต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดห้า SKYACTIV XD Sport High เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ เปรี้ยวตั้งขายในราคาสุดคุ้มเพียง สี่แสนสองหมื่น บาท ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมโปรขับฟรีทันทีอีก สาม เดือน และยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะ เปรี้ยวยังแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีกด้วย และรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้นาน หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโลเมตร สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ของเปรี้ยวโดยตรงได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่าง ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หรือจะติดต่อได้ที่แฟนเพจรถมือสอง อาระยะยนตกิจ และฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางทางช่องทาง YouTube รถมือสอง อาระยะยนตกิจด้วยนะคะสำหรับวันนี้เปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ